บทสวด รัตนปริตร ยังกิญจิ วิตตัง อิธะวา หุรังวา สัคเคสุ วายัง รัตนัง ปะณีตัง นะโน สะมัง อัตถิ ตถาคะเตนะ อิทัมปิ พุทโธ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ ขยังวิราคัง อะมะตัง ปะณีตัง ยะทัชชะคา สักยมุนี สมาหิโต นะเตนะ ธัมเมนะ สะมัตติ กิญจิ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณยี สุจิง สมาธิมานันตริกัญจะกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสะโม นะวิชาติ อิทัมปิธัมเมรัตนัง ปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธา สัตตาริ เอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยา สุขตัสสะ สาวกา เอเตสุทินนานิ มหพลานิ เอธัม เอทัมปิ สังเครัตนัง ปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปะยุตตามนัสสาทะเลหะ ทัตเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตา อมะตังวิไคหะ รัฐามุทานิพุตติง พุญชยพมานา เอธัมปิ สังเครัตนัง ปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรานัง นวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวิภวิวัสมิงภวัสมิงเตขีณพีชา อวิรุณหิฉันทานิพันติ ทีลายถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนัง ปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตาหะเวชิตังเสยโยจะยาจายังอิตราปชาอัตตทันทัสสะปะโปโปสัสสะนิจังสัญญา ตะจาริโน เนวะเทโวนะคันทัพโพนะมะนะมาโลสหพัมมุนา ชิตังอปะชิตังกะอิลาตถารูปัสสะชันตุโน บทสวดเกสปุตตะสูตร ภาสิตมิตัง เตนะภควา ชานะตาปัสสตา อะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปะรัมมะปะลายะมา อิติกิลายะมาปิตกะสัมปทาเนนะมา ตกะเหตุมา นะยะคะเหนะมาเออาการัปะริวะวิกันติวิตาเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามา ภัพพรูปตายะมา สมโนโนคารุยะธาตุมเมเหอัตตนาวะชาเนยยะยาถะอิเมธัมมา อกุสลา อิเมธัมมาอสาวัชชา อิเมธัมมาวิญญูคลหิตา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุมเหปะชะเหยยาถะยะถาตุมเห อัตตนานาวะทาเนยยาถะอิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปสัทธา อิเมธัมมาสมัตตา อิเมสมาทินนา หิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยยาธาติ บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนิยติชีวิต มัปปะมายุง ชะลูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพะยังมะระเนเปขะมาโน ปุญญานิกะยิลาถะสุขาเววะหานิวหานิ อุปนิยติชีวิตามัปปะยะมายัง ชะลูปนีตัสสะนะตันตินานา เอตังพะยังมะระเนเปขะมาโน โลกามิสังปะชะปะชะเหสันติเปโค โยถะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวระขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิตังทิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติง คัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตขิกา หักขิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะปะอปัณณกัง พาหุพาหุง เวสรนังยันติ ปัปพะตาติเอ้ยปัปพะตานิวนานิจะอารามะลุกขะเจตอิตยานิมนุสสายะพยตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมัง เนตังสรนังสรมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญญะพุทธัญจะ ธัมมัญจะสังฆัญจะสรนังคะโต จตาริยสัจจานิสมปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขะสมุปาทัง ทุกขัสสะจะอติกะมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปะสมะคามินัง เอตังโขสรนังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณคามาคัมมะสัพพ ทุกขาปมุจจติ บทสวดเทขรัตตคาถาคาถา อตีตังนาวะคเมยะนะปะ ติกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตัมปะหินันตัง อปปะอปัปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิตังอรังอสังกุปปัง ตังวิทามะนุรูหะเย บุคก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ถึงความตายในวันพรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนะ ปัญจุมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตมทันติตัง ตังเวภัทเทกะระโตติ สันโต อาจิขะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหปัญเจกปัญจเวขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนาตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนาตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพปิมะเนปิเยหิมนาเปหิพามานาภาโววินาภาโว เราจะเว้นความเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิธัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังธัมมังกลิสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เรามีกรรมเป็นเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบสืบกรรมกรรมนั้นกรรมนั้นนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภิอภิหัง อภินหังปัญจเวขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิสัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังหันตุสัทธายสีลังหันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคสันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโลนเตทาวิหารมันทะเลเทราจามาชานวกาจัพพิคโอสรามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสปปาปนะภูตาสุหิตาภวันตุเตชลาภุชาเยบิจะอันทาสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจะเตสัมเพปิทุกขสะกะโลนตุตังขยังธาตุจิลังจะตังธัมโมธัมมะจะธัมมัต ทะลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมโมปริยปเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามะเส ปุญญัสสิทานิกัตตัสสะยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สตานันตาปมาคมกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจา ยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌะ ตะเวริโนสัตตาจินติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกะจตุโวกาลา สัง สรันตาภวาภเวยาตังเย ปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสังเตสยัง เยจิธมังนัปปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่พระเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งอื่น ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง มีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามกำเนิด เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพยา ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร จงอยู่อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญจากทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพดาทวยเทพดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสาสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ